กราบสบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องของบ่าวต้าคือเก่าเนาะ พบพ้อกันยามเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย เบิ่งนะ ตื่นนอนมายังบ่ทันล้างหน้าล้างตาเลย ว่าสิเข้าครัวแต่เช้ามื้อนี้ <coughs> เฮ็ดแนวกินสู่น้องๆ กิน มื้อนี้มื้อไปโรงเรียนของซุเพิ่นเป็นมื้อวันจันทร์มื้อนี้ ซุเพิ่นสิไปโรงเรียนแต่เช้า พ่อต้าแม่ต้าสิไปซอยงานอ้ายโบ้ ไปซอยงานอ้ายโบ้ ไปทั้งพ่อต้าและแม่ต้า ไปเบิดทั้งสอง เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่น้องๆ กิน มื้อคืนนี้ หลังจากที่กินข้าวแล้วว่าสิไปเยื้องแมงจักจั่นกับพ่อน้องออน แต่บ่ได้ไป เพราะว่าฝนตก ฝนตก ฟ้าแตกเปรี้ยงเปรี้ยง แล้วบ่าวต้าไปเยื้องมื้อคืนนี้ ได้กบได้เขียดมาหลายเติบ เดี๋ยวสิให้ป้าลุงเบิ่งว่าได้หลายปานใด ถ้าอัดไปหลายชั้นเติบ ย้านกบกับเขียดไป เพราะว่าของดีหายากเด้
ใช่แล้ว
เอา สาวมิวไปไสมาของใดน่ะ
สวัสดีป้าลุง ไปเอาใบมะขามมาใส่ต้ม
ไปเอาใบมะขามอ่อนพุ้นน่ะ
แม่น
พากันเข้าครัวยังหัวหยุ่มหัวยองอยู่เลย เน่ สาวมิวเปิดคุทองคำ ว่าปาโธ่ เดี๋ยวจะให้ป้าลุงเบิ่ง ได้ทั้งกบทั้งเขียด เมื่อคืนนี่บ่าวต้าไปเยื้อง ได้หลายเติบ เขียดก็เขียดแม่ไข่เบิ่งได้พุ้นน่ะ กบก็ได้แน่ทั้งเขียดนำ เดี๋ยวเฮาสิมา
เฮ็ดแจ่วหมากพริกดิบ
ต้มส้ม ต้มส้มกินกับแจ่วพริกดิบป้าลุง เดี๋ยวสิจัดการให้สาวมิวต้มซะก่อน เชฟประจำบ้าน รองจากแม่ต้าบ่
แม่น ป้าลุง บ่าวต้าจัดการแล้ว
ป้าลุง จัดการแล้วแหละป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวล้างน้ำซะก่อน
ล้างน้ำซะก่อนเพิ่น
แม่
เด้ ในกบเขียดเฮากะ
กบก็โตบักใหญ่
อือหือ
สองตัว
กบสองตัว
ไปเยื้องเมื่อคืนนี่ไปคนเดียว ตัวที่สามเกือบส่ำเขียด ตัวที่สามเกือบส่ำเขียด ก็หั้นก็มีแต่เขียดเด้
แม่น เขียดก็เขียดแม่ไข่ กบก็กบแม่ไข่ ป้าลุงเอ้ย
แม่น
เป็นตาแซ่บขนาด
เอาไข่ออกเบิด
เอา
ล้างอีกก่อนน้ำหนึ่ง อ้าว สาวมิวเตรียมสิเอาลงละบาดนี้
แม่น
หม้อเฮาก็เดือดเดือดมาเลยพุ้น
เดือดเดือดป้าลุง เอาลงเลย
ปาโธ่ หม้อนะอายทวนทวนทวน
เย็น
ต้มน้ำร้อนไว้รอ ต้มส้มใส่หัวสิไค ใส่ใบมะขามเด้ นี่ใบมะขามอ่อน ได้ใส่อันดอกฟักอีก สาวมิวเตรียมสิปรุงละบาดนี้ ใส่หยังอะน่ะ
แป้งนัว
ใส่ผงชูรสพุ้นว่ะ
แม่น
ใส่น้อยหนึ่ง เครื่องปรุงเฮาก็ใส่แต่ผงชูรสกับเกลือเท่านั้นแหละป้าลุงเอ้ย ใส่บ่หลาย เครื่องปรุงเฮาก็บ่หลาย มีแต่สองอย่างนี่แหละเนาะแล้วก็ใบมะขาม
แม่น
แล้วก็ใบตะไคร้
แม่น
ทั้งหัวตะไคร้พร้อม แล้วก็ดอกฟัก
ดอกฟักบ่แล้วเฮาจะสิใส่
ดอกผักบั่วเนาะ หัวหอม เดี๋ยวรอถ่าเขียดเฮา
เปื่อยก่อนป้าลุง
แล้วละป้าลุง อาหารเฮานี่ ต้มเขียดแม่ไข่กับต้มกบ แล้วก็ปิ้งปลาหวานของเอื้อยฮัก เอื้อยพันธุ์ทางฝั่งไทยเนาะ ขอบใจเอื้อยหลายๆ เด้อ ปิ้งปลาหวานเมนูกินทุกวันไปเลย อันนี้ก็ต้มเขียดกับต้มกบแม่ไข่เด้นะ อาหารเฮา แน่ มากินข้าวเช้านำกันเด้อป้าลุง เบิดสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณป้า เอื้อยพันธุ์นำเด้อ แล้วก็คุณแม่ฮัก เบิดสุผู้สุคน ทั้ง FC ทุกท่าน เมนูแซ่บบ้านเฮาเด้นี่
ต้มกบต้มเขียด
ต้มกบแล้วก็ต้มเขียดแม่ไข่ เมนูหลักบ้านเฮา บ่าวต้าไปเยื้องเมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกก็บ่แฮงดอก พอดีกระเทินป้าลุงเอ้ย พอดีเลย ลงไปเลาะ เพราะว่าเห็นตะกี้ว่าสิมาแล้ว เห็นก็เลยเลาะเยื้องต่อบาดนี้ <coughs> จนได้กบแล้วก็ได้เขียดแน่ พอได้กินยามมื้อเช้าแล้วป้าลุง พอบ่ได้ซื้อ
ป้าลุงเด้อ
พอบ่ได้ซื้อกับข้าว
น้อยสบายดีลูก
คุณตา
สบายดี
สบายดีนำเด้อ
สบายดีป้าลุง กินข้าวเช้านำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่าน ต้มเขียดแม่ไข่กินกับแจ่วพริกดิบ โอ้ แจ่วพริกดิบเฮามีสองถ้วย อันนี้แบบดิบแล้วก็แบบสุกตัวนี้ สีแดงกับสีเขียว น้องขีดไปไสเลย น้องขีดไปเฮือนอีกหลังหนึ่งพุ้น สงสัยเพิ่นไปแต่งโตสิไปโรงเรียน ปาดโธ่
นี่ เอา นี่
เอาแม่นี่ ขากบนี่ว่าให้น้องขีดซะ ขากบ บ่าวต้ากินเขียดแม่ไข่เอง น้องขีดไปกินแต่ขาแหละ ขากบ น้องขีดมาเด้อ
แซ่บๆ ป้าลุงนะ
ซดน้ำส้มมะขาม ใบมะขามอ่อน
นะครับ
ทำไมเลย
มันช่วงเที่ยวแล้ว
ฮะ
นะครับ
น้องขีดเอิ้นไปแม่กินข้าวนำแม่ เมนูแซ่บบ้านเฮาป้าลุงเอ้ย ว่าสิลงตึกแหกับยังเจ็บๆ มือ ว่าสิลงตึกแหห้วย พุ้นแหละ ให้เซาเจ็บมือก่อน
ว่างๆ ให้ก่อนป้าลุง
รอแผลให้เซาซะก่อน แต่ว่าเจ็บมือก็ต้องทนนั่นแหละเนาะ ทนเฮ็ดงานอีกมื้อนี้
แม่น
เอาครบลง
แม่ม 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 อันนั้นลูกนะ
ฝนตกกับบ่พอแห้งบ่ได้บ่ลุง
ไปกินหน่อยฮะ
ลุงคิดยันอ้วนไหมเนี่ย
น้องเขียนญาติอ้วนมึงลง มันไปโรงเรียนมันกินแหน่แต่เช้าผม สดน้ำนัวๆหอมหัวตะไคร้แล้วก็ ใบมะขามเลย หอมหอม จ้ำแจ่วพริก
ลงกินเถือบลงปิ่นต้มโป๊กกับต้มเขียด
โอ้ต้มเขียดไม่ไข่เหมือนเพิ่งเลยกินหนึ่งเลย
เอ้ยเอ้ย
ไปลูกแหละไปไหน โอ้ชกแข่งคือขนาด
ได้ปนน้ำหลัง
ของแซ่บบ้านนา ถ้าฝนมาตกขึ้นนี่ก็จะเป็นยังกระจัน ฝนตกพอน้องอ้อนก็เลยบอกไป บ่ต้าเลยเป็นยังเขียดคนเดียว ตอน4 ทุ่มกว่าๆจะไปมาเมื่อคืน มาเมื่อ แล้วที่เราเลาะไปส่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป
น้องเอ็มน้ำเหรอ
เดี๋ยวจะไปโรงเรียนประมาณ
นี่เป็นมือเขาเพื่อนนะมึงวันจันทร์
วิทย์ปีใหม่
น้องๆเขาเฮียนบ่าวต้าเขางาน เฮ็ดงานแต่ก็ ยังเจ็บมืออยู่มือยังจ้องนะครับ
แม่มือสิมาสิครบ
น้องหน่อยระวังนะลูกเด้อ
น้องโชค เป็นเปื้อน
บ้านเขาร้อยแก้วเลยนะ จ้ำแจ่วเผ็ดๆ นั่นหนึ่งมาสดน้ำฮ้อนมา สดน้ำต้ม
นี่ ดูซื่อๆเป็นแต่กล่องเห็นพอได้เลย
หนูหน่อยอยู่นะอังกฤษค่ะ
เบิ่งแน่
ช่างกบ โคนหัวตะไคร้
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เอากบตัวเบลอเลย
มันมีไข่มัน
ไปกับบ่เห็นเจออันใบว่าจะไปกบไว้ <laughs>
ไปไป แม่น
ขาเขียดขาบักใหญ่ พ่อต้ากับแม่ต้าไปเวียกแต่เช้าพุ้นป้าลุงเอ้ย เพิ่นไปซอยงานแจกข้าวอ้ายโบ้
มันเสือกอะไรวะ
อันนี้ นี่
ฝนตกเมื่อคืนนี่ เกือบลงคลิปบ่ได้ ฟ้าแตก ฟ้าเปรี้ยง ฟ้าเปรี้ยง
คือบ่ปู
ปั้นข้าวบักใหญ่ไปเลยมื้
อ เทียบกับปั้นหนูโซไปเลย ใหญ่กว่าไปเลย
ใหญ่กว่ากับปั้นหนูโซ เขาเจ้าว่ากินปั้นข้าวใหญ่สิได้ใหญ่ไวๆ
อันนี้มันบ่ใหญ่แล้ว เฒ่า สิได้เฒ่าไว
ๆ กินปั้นข้าวใหญ่ยำบ่ได้
โอ้ย
แค้นข้าว
จ้างหันหนูโซฟาดเลย จ้างมาปั้น
เขียดแม่ไข่ เขียดโตบักใหญ่ ไปเมื่อคืนนี่ย่างไปเห็นตากบแล่นจ้ะ บ่ย่างไปเลย แล่นไปเลย ย่านไปก่อน
แล่นไม่ให้สิไปเลยเนาะ จืน
เรื่องอะไรคุบไปเลย
อ๋อ นึกว่าย่างมาแต่ไกล
ทางหน้าเฮากบบ่ได้
ไปคนเดียวเมื่อคืน โดดเดี่ยวเดียวดาย เย็นหลังบาบๆ เลย
แต่เก่า
มันก็ลง
แต่เก่ายังว่า
นี่ก็แค่เดียวเดียวแหละ
ไปกับเขาคนเดียว
แต่เก่าเจหกไป
เอ้า
เจหก
เมื่อคืนนี่เห็นฮอดสี่ไผ
โอ้ ว่าเป็นตาย้านละ
เอาเจ้าถามกับอีแม่น่ะ
กันไปคนเดียวเมื่อคืน
ไผตัวหนึ่งกำลังลงไป เมื่อคืนนี้
มันก็ยังห่วงแม่มันอยู่เด้ มันไปเคาะเอาผักตู้ใส่แม่
พากันอิ่มกันแล้วป้าลุง มื้อนี้มาวันนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาตลอด ฝากเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้แหน่เด้อ สบายดี